มันจะออกแบบหืนๆจักหน่อยกับลวกไอ้ผักบุ้งแก้วของเฮานะคะลวกผักบุ้งแก้วสะอึงบ่มีผักบุ้งนาเนาะค่ะก็ลวกผักบุ้งแก้ว
แต่ว่าสำหรับบ่าวเล็กกะปินี่เอาคลุกข้าวกินซื่อๆ
คลุกเคล้า
แต่ว่าบ่มักข้าวคลุกกะปิเด้บ่แซ่บ
คลุกเคล้าปลาทู
คลุกซื่อๆครับ แล้วก็เอาพริกป่นโรย พริกป่นโรยนะครับปลาทูจักตัวหนึ่งแซ่บดีนะครับ บ่มักข้าวกะปิบ่าวเล็กว่ามันบ่แซ่บ บ่คือกะปิคลุกข้าวกะปิสดๆเฮานี่แซ่บ
เอ้ยได้เฮ็ดให้กินจักมื้อ
นึ่งหุงข้าวร้อนๆเอากะปิคลุกเลยใส่ถุงมือ
ข้อยเฮ็ดเป็นอยู่
ง่ายๆบ่ได้กินง่ายๆนะครับ กินได้เบิดทุกอย่าง กะปิอร่อยเอา บ่จะส่งไปให้พี่แจ็คว่าจะส่งไปให้กะปิ
บ่เป็นหยังจ้า
เกรงใจแท้เนาะ
เกรงใจจ้าบ่เป็นหยังค่ะ
เกรงใจพี่แจ็คแท้เนาะ
สาวอึ่งซื้อกระปุกกินกระปุกฝาสีชมพูค่ะ
มีสูตรแซ่บบ่ครับสูตรแซ่บ
พี่แจ็คน่าจะมีกะปิแซ่บเพราะพี่แจ็คขายของพี่แจ็คน่าจะมีกะปิแซ่บ
โอ้ แม่นอยู่ถ้าขายของก็จะรู้จักนะครับ ขายของก็จึงรู้จักไว้ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆเกรงใจพี่แจ็ค
ขอบคุณค่ะเกรงใจค่ะบ่เอาเด้อค่ะ
มารับชมไลฟ์สดกับพ่อนะครับช่วยส่งกำลังใจเร็วๆขอบคุณหลายๆครับผม
อันสาวอึ่งซื้อจากไอ้
โอ้กะปิเราเฮ็ดเอง
โอ้กะปิเฮ็ดเองโอ้ยก็แซ่บแล้วก็กะปิเฮ็ดเอง
ถ้ามีตาก็เอามาให้บ่าวเล็กก็ได้ครับจักกระปุก
แซ่บคัก
ให้บ่าวเล็กเดี๋ยวสิมาออกไลฟ์สดถ้าพี่แจ็คจะเอานะครับ ถ้าพี่แจ็คอยาก
เจ้าบ่ได้เฮ็ดซ้ำบ่
บ่กะคนก็หาคือเก่าครับ
อืม
ถ้าพี่แจ็คมีตานะครับมีตาของเจ้าของนะครับ
เอามาให้น้อง
มีแบรนด์ของเจ้าของบ่าวเล็กจะเอามา
มีแบรนด์ของเจ้าของมาให้น้องน้องก็สิโปรโมตให้เนาะค่ะ
โปรโมทให้นะครับ บ่าวเล็กสิโปรโมทให้เอาบ่เอาจักกระปุกหนึ่งก็ได้ครับพี่แจ็ค เดี๋ยวบ่าวเล็กจะจ่ายค่าส่งนะครับบ่าวเล็กจะจ่ายค่าส่ง อ๋อครับผมได้เลยครับเดี๋ยวบ่าวเล็กแคปไว้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวบ่าวเล็กขออนุญาตลบออกเด้อพี่แจ็คเพราะบ่าวเล็กแคปจอไว้แล้ว เอาเบอร์ออกนะครับบ่าวเล็กแคปไว้เรียบร้อยขอบคุณครับขอบคุณอีกทีหนึ่งนะครับพี่แจ็ค
ขอบคุณพี่สาวคนสวย เฮ็ดเองก็แซ่บแล้วมันจะบ่เค็มบัดนี้แฮ่งกินข้าวหลายๆเด้อพี่แจ็คบัดนี้หุงข้าวหม้อหนึ่งเมนูข้าวเบิดหม้อเด้บัดนี้เพราะว่าเฮ็ดเองมันสิบ่เค็มเนาะซื้อตลาดเพิ่นมันจะเค็ม ต้องต้มน้ำร้อนใส่แบบหลายมันก็ บ่สาวอึกก็มักแบบเค็มๆเนาะค่ะถ้าบ่อันนี้ก็ สาวอึ้งก็สิซื้อกุ้งมาตำใส่จั่งซี้เนาะพี่แจ็คค่ะใส่แต่กะปิไปแล้วมันเค็มเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดสูตรของเพิ่นเนาะ
พี่แจ็คขายยามแลงบ่หรือยามเช้า
แจ็คอยู่ ข้อยจำผิดหรือจำบ่ผิด
อยู่ตลาดบ่
ข้อยจำผิดคนหรือเปล่าพี่แจ็คหรือไผผู้ขายของพี่แจ็คขายของอยู่บ่สาวอึ่งจำถูกหรือจำผิดขอ
มันเราเฮ็ดแล้วน่าจะขายนะ
อนุญาต ถามอีกเทื่อนึงนะคะสาวอึ่งก็หลงๆลืมๆเพราะจำได้แต่ว่าพี่แจ็คก็อยู่ระยองคือกันแม่นบ่ พี่แจ็คก็เลี้ยงหมาคือกัน
อื้อหือ ได้ไข่มุกลง
พี่แจ็คก็เลี้ยงหมาคือกัน
โอ้ยมีแต่ตัวงามๆ
แม่นออกว่างหัน9ตัวหรือว่า12ตัวออกว่างหัน 9 ตัว
ปลาทอง
นี่ ใช่
น่ารักมากๆเลยครับน่ารักมากเลย
สาวอึ่งจำได้อยู่ค่ะแม่นอยู่พี่แจ็คว่า หมามีตัวงาม
ขายตอนเย็นอ๋อแสดงว่าตอนนี้กำลังขายของนะครับพี่แจ็ค เฮงเฮงปังปังเด้อครับผมเฮงเฮงปังปังเด้อครับ
เพราะว่าคุยกันตอนอยู่หัวปีจำพี่แจ็คว่าพี่แจ็คห่อหมกขาย
อ๋อ
มื้อละไอ้30 40หมกขายหมกละ30 บาทนะ
อืม
เป็นมื้อที่ห่อหัวปีนะคุยกันก็เห็นไข่มุก
ขายตอนเย็นเฮงเฮงปังปังเด้อครับไข่มุกไปใส่ผู้บ่มาเข่ากล่องเลยพี่แจ็ค
ติดยาง ติดยางสาวอึ่งไปอาลาด มามักมาขั่วน้ำนั่นแหม
สวัสดีพี่นุชด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
เหลืองานละเบื่อหรือยังกินแรงเนาะมานี่
ยั่วยั่วอีกแล้วค่ะ
ขวางหัวใจหมูเอ้ย เอามาแกงเทโพใส่ผักบุ้ง แซ่บขนาดเด้อครับแซ่บขนาด
ออมหมูว่านั่นโอ้ยแซ่บคัก ซอยเบาเล็ก
เออพี่แจ็คลืมบอก อันสาวเอือง